สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Fall นะวันนี้ผมจะแนะนำนะครับรูปแบบเงานะครับ กดที่ตัวเราได้เลยนะครับ มันจะขึ้นมานะครับอย่างนี้เราก็กดสีเทานะครับ ก็จะขึ้นมาโชว์สีเทานี่จะเป็นรูปแบบเงา ที่ถ้าเราเปิดใช้งานแล้วนะครับ เราจะไม่มีการสุ่ม นะครับ ไม่มีการสุ่มก็คือ วิ่งไปเราจะไม่เจอศัตรูนะครับ ยกเว้นบูทันประจำวันเท่านั้นนะครับ ที่เหลือจะไม่เจอเลยนะครับ มันจะสะดวกนะครับเหมาะ เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลยนะครับ จะใช้ให้ดูเลย กด ซื้อ เรียบร้อย ฮะ ทีนี้เราก็กด นะเวลาเราวิ่งไปมันจะเป็นรอยตีสีดำๆนะครับ เป็นเอฟเฟกต์เนี่ยครับ จะไม่มี การสุ่มเจอนะฮะ